มาอีกรอบค่ะทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> ถ่ายให้ดูสดๆไปเลย นี่ มากันหรือยังมีคนมาไหมมีคนมาไหม เบื่อกันไหมเอ่ย คนมาเล่นน้ำด้วยกัน อืมยังไม่มีคนเลย มาเล่นน้ำด้วยกันค่ะทุกคน เน็ตดีอยู่ แต่ว่ามันจะ ความเร็วเน็ตเราจะ หมด ความเร็วเน็ตเราจะหมดไหมเนี่ย สวัสดีทุกคนนะคะ นี่มาเก็บหอย เก็บหอยเยอะเลย อยู่ข้างบนนู้นเยอะ อยู่ข้างบนอ่ะ มันซัดขึ้นไปแล้วมันก็ลงมาไม่ได้ไง เยอะมากทุกคน ทักทายกันอีกรอบวันนี้ เราจะทักทายกันกี่รอบดี <laughs> ทุกคน คนเริ่มเยอะละ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เซรันนะคะ เซรันฝน จากอ่า จากฮอลแลนด์นะคะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ มาเก็บหอยช่วยหน่อย เก็บเปลือกหอยสวยๆกันค่ะ แต่ว่ายังไม่เก็บหรอก ตายก่อน อากาศดีทะเลสวยมากเลยทุกคน ทักทายทักทายนะคะ มาฟังเสียงคลื่นทะเลกัน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวัสดีนะคะ มาฟังเสียงคลื่นค่ะ น้ำใสนะคะ ช่วงนี้มันตรงนี้มันก็จะขุ่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 มันจะใสมาก เราต้องลงไปค่ะ มาค่ะ มาฟังเสียงคลื่นซูซ่าซูซ่ากัน <laughs> เราจะเจอกันเป็นสิบรอบก็ได้นะคะ ถ้าอากาศดีแบบเนี้ย ไลฟ์สิบรอบก็ได้เลยเนี่ย นู่นเต็นท์เราอยู่นู่นไกลๆสีเขียวๆ ลมไม่แรง เปลือกหอยเยอะมากเลยทุกคน อันนี้มันแตกนั่นเอง น้ำไม่เย็นมากนะคะ ลงเล่นได้เลย ไม่หนาวเลย อากาศไม่หนาว นี่ค่ะ เปลือกหอย วันนี้ไม่เจอแมงกะพรุนเลย ไม่มีแมงกะพรุน ไปไหนกันหมดแล้ว อยากให้ทุกคนมาเล่นน้ำทะเลด้วยกันค่ะ ก็เลยไลฟ์อีก <laughs> ก็เลยไลฟ์อีก เน็ตก็เลย เน็ตก็เป็นใจอยู่ เน็ตโทรศัพท์ก็เป็นใจ ทักทายกันได้เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ <laughs> พอกันหรือยัง เราจะไปเดินทางที่มันไม่ค่อยมีคนนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับหนึ่งไลฟ์ ขอบคุณนะคะ มาทุกคนมา มาเหยียบทรายนุ่มๆ น้ำทะเลฉ่ำๆ เย็นๆกันค่ะ ด้วยกัน จะพาเดินไปทางโน้น แต่ต้องเลี่ยงๆคนหน่อยนะคะ ตาลายกันไหมเอ่ย โอ้ ขอบคุณนะคะ กดไลค์คนที่สอง น่ารักจุงเบย ช่องเล็กๆเราก็มีคนดูแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะ ดีกว่าไม่มีใครเลยเนาะ ดีดูคนสองคนก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ มาเล่นน้ำด้วยกันค่ะทุกคน คราวที่แล้วเรามาแมงกะพรุนแบบเกยตื้นเยอะมากตัวใหญ่ๆเต็มเลย แต่ครั้งนี้ไม่มี เราจะพาไปดูหอยแมลงภู่อยู่ไกลๆหน่อยเราจะได้ดูไหมนะ มันอยู่ไกล เต็นท์เราไม่มีคนอยู่ แต่ก็ไม่มีของมีค่าหรอกค่ะเราเราเอากระเป๋าเล็กๆอะไรอยู่ติดตัวไป ตาลายกันเนาะตาลายใช่ไหม มือไม่นิ่งเนาะ ทักทายกันนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะ หอยตรงนี้ใหญ่ดี เปลือกหอยนี่ใหญ่ดีสวย มันหอยแครงเนาะ หอยแครงไหม เราจะเดินไปถึงเชือกตรงนู้นไหมเนี่ย ไกลอยู่นะ อันนี้เปลือกหอย นางรม เปลือกหอยนางรม เมื่อวานนี้ใหญ่กว่านี้อีก หอยนางรมเยอะมากเมื่อวานเนี่ย เขาไม่เก็บกินเขาอนุรักษ์ไป อากาศดีมากทุกคนเอ้ย ช่วงตอนเย็นค่ะ มารอพระอาทิตย์จะตกประมาณสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะคะ ก็ยังแดดอยู่เลยเนาะ เขาก็เล่นกันถึงตอนนั้นแหละ เรามาไกลเต็นท์แล้วนะ ตรงนั้นเขากั้นไว้ ตรงเชือกเนี่ยค่ะ นี่เราจะเดินไปตรงนี้ กั้นไว้ไม่ให้อะไปเล่นน้ำตรงโน้น เพราะว่ามันใกล้สะพานนะคะ แต่ตกปลาได้ ดูหอยเยอะมาก มีแมงกะพรุนให้ทุกคนดูเลย ทักทายกันหน่อยเร็ว ใครกำลังดูอยู่เนี่ย คอมเมนต์ได้เนาะ จะได้รู้ จะได้รู้ว่าใครเอ่ย ใหญ่ ใหญ่มาก เขาเดิน เขาเดินผ่านเต็นท์เราเขากลัวไม่มีคน ใหญ่มากสูงมากเลย เขาเอา เอาอะกังหันลม พลังงานไฟฟ้า เราพลัง พลังงานไฟฟ้า เยอะเลยค่ะ อุ๊ยไกลแล้วนะ เดินมาไกลแล้วนะ ใครเนาะดูอยู่เนี่ย หืม ดูอยู่นี่ใครนะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอ นี่นี่นี่อันนี้แมงกะพรุนมาตาย อันนี้หอ เอ่อ อะไรนะ ปู ปูตาย มันลงอ่ะ นี้ไม่ได้อ่ะ น้ำมันซัด อันนี้แมงกะพรุนนะเนี่ย ไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังมีพิษอยู่ อันนี้ค้าง อันนี้ปู อุ้ยยังสดๆอยู่เลยอ่ะ นี่กระดองมันอยู่นี่ ชงฉาน ฉาน โอ้ย เหยียบ เหยียบเปลือกหอย เจ็บ อ้ายเยอะมากเลยทุกคนเปลือกหอย นี่ก็เอาทุ่น วางไว้ ห้าม ไม่ให้เล่นน้ำตรงนั้นมีม้าด้วย มีม้ามาเดินเล่นด้วย ตรงนี้ไม่ให้เล่นนะคะ แต่ว่าตกปลาได้ มายืนตกปลาได้ เพราะมันใกล้เขื่อน ใกล้อันนี้ ใกล้สะพาน เขาให้เล่นเฉพาะตรงนี้ โอ้ยเจ็บอ่ะ เหยียบเปลือกหอย นี่ตรงนี้มันจะมีเมอ่าอะไรนะ หอยแมงภู่ ข้างล่างสาหร่าย จะเกาะอยู่ เราจะไปได้ไหมนี่ คือทำไมสูงสูง อุ้ยใครอ่ะ ใครกำลังดูอยู่เนี่ย อยากรู้จังเลย ไม่ทักไม่ทายกันเลย โอ้ยทุกคนมันลงไปไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันจะเปียก มัน มันจะถึงเข่าเราแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ไป ไม่ลง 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 อากาศดีมาก อะไรคือเหยียบเปลือกหอย เหยียบเปลือกหอยก็ไม่เป็น คืออะไรคะ เหยียบเปลือกหอยก็ไม่เป็นคืออะไรคะ เปลือกหอยเยอะค่ะ เหยียบแล้วมันก็เจ็บอะค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ น้ำมันซัดค่ะมันเลยแตกแล้วมันก็ มันก็แหลมแล้วก็เหยียบไงคะ มันก็เจ็บไงคะทุกคน <laughs> ตรงนี้ขึ้นแหละ แล้วมันก็จะเป็นแบบ ลงไปหน่อยอะทรายมันจะลงไปหน่อย มันก็เลย มันก็เลยรู้สึกมันจะลึก เขาเอาม้ามาเดินเล่นด้วยนะ อืมเขาเอาม้ามาเดินเล่นด้วย ว้าสิบหกนาทีแล้ว ขอบคุณสำหรับการกดไลค์สองคนนะคะ สิบหกนาทีกดไลค์สองคน ไม่มีสัตว์น้ำอะไรให้ดูอยู่ ไม่มีเลย เดินมาตั้งไกลไม่มีเลย ไปเรากลับเต็นท์เรา อยู่ไกลๆนู้นเขียวๆนั่นเห็นไหม ไม่เห็นหรอก เขียวๆไกลๆ บางทีตอน ตอนเย็นอาจจะไลฟ์อีกหรือยังไงไม่รู้ แต่ว่าเราจะมาอยู่ค่ะ ตอนเย็นเนาะ เราจะมาเล่นน้ำอยู่นะคะ ส่งท้ายเพราะเราใกล้จะกลับแล้ว กี่โมงแล้วทุกคน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า จะเที่ยงแล้วต้องกลับ กลับบ้านพักค่ะ ต้องไปเตรียมอาหารเที่ยงให้พ่อลูกที่กลับจากว่ายน้ำนะคะ อันนี้อะไร อยากให้ทุกคนมาเล่น น้ำแบบไม่เย็น ไม่เย็นมากค่ะ กำลังพอดีสบายเลยค่ะ แล้วก็ไม่เออนี่นะ มันไม่ลึกเนาะ เล่นได้อยู่นะ มันจะแบบลาบๆไปเรื่อยๆอะค่ะ จะค่อยลาบๆไปเรื่อยๆ ตอนกลางวันน้ำมันจะลด ตอนดึกๆน้ำมันจะถึงนี้เลยนะทุกคน ถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย ขึ้นไปถึงตรงนู้นเลย แล้วพวกสัตว์น้ำที่มันว่าย ที่มันว่ายน้ำกลับ กลับ กลับลงน้ำไม่ทัน มันก็จะติดอยู่นำ อยู่นำ <laughs> ตกเล่าแล้ว มันก็จะติดอยู่ อยู่ตามทรายค่ะทุกคน แปดนาที เดินกลับเต็นท์ค่ะ ฮู้ฮู้เดินในน้ำมันเดินยากคนเริ่มมาละ เริ่มมาละ เห็นไหม คนเริ่มมาเล่นแล้ว ทั้งวันค่ะวันนี้ ถ้าอากาศดีนี่ ทั้งวันทั้งถึงสี่ทุ่มเลยแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาแบบฝนค่ะ ฝนแล้วก็ลมแบบเล่นไม่ได้เลยค่ะ เพิ่งจะมาดีช่วงหลังๆนี้แหละค่ะ ทักทายกันได้นะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราหน่อยนะ ช่องเล็กๆ ที่ทำมาหลายปีแล้ว <laughs> แล้วก็ยังเล็กอยู่ นะคะ พาทุกคนมา ฟังเสียงคลื่นค่ะ ฟังเสียงคลื่นนะคะ โอ๊ย คนเวียนหัวแล้วแหละเนาะ เวียนหัวตาลายแล้วใช่ไหมเนี่ย มือ เอียงไปเอียงมา โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน กลับเต็นท์เราเต็นท์เราสีเขียวๆ เห็นไหม คนก็เริ่มเยอะแล้ว จะเก็บเต็นท์แล้ว ไปทำอาหารเที่ยง ไปทำอาหารเที่ยงให้คุณหนูกับคุณชายนะคะ โอเค เจอกัน บางทีตอนเย็นๆมั้ง หรือยังไงนะคะ โอเคค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะสำหรับ เอ่อ อะไรนะ สองคนนะ ที่กดไลค์สองคนนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย